ตามติดชีวิตสุดยอดนักแหล่ระดับประเทศ ทศพล หิมพานต์ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดบางสแก จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อมาทำขวัญนาคกันที่นี่แหละครับ
เชิญครับ เจ้าภาพอยู่ไหนก็ไม่รู้ สวัสดีจ้าป้าทีเหรอป้าทีเหรอ พอดีรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งเขามาถ่ายทำด้วย ขอบคุณมากครับ นาคเสร็จยังเรียบร้อยยัง อ๋อก็ทำได้เลยสิเหรอ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับ แล้วไปตรงไหนทำไปทางนั้นก่อน เชิญครับคุณบวยครับ
ทำไมถึงเลือกคุณทศพลครับ
ชอบครับ
ชอบอะไรในตัวคุณทศพลครับ
ชอบหมดทุกอย่างครับ
อะไรบ้างล่ะ
ก็ชอบเขาทำขวัญนาคเก่งครับ
โอ้ แม่น่าร้องไห้แล้วว่าทำไมอ่ะปลื้มใจอะไรครับคุณแม่ครับ
ก็สมหวังที่คิดไว้ค่ะว่าจะหาทศพลมาทำฝันนาค
อืม
ค่ะ วันนี้ได้สมความปรารถนา เพราะว่าชอบทศพล
แสดงว่า
โอ้นี่ก็ขอขอบคุณเลยนะครับสำหรับทศพลคือก็ถ้าจะพูดกันแล้วก็ผมใฝ่ฝันนะผมอยากจะทำงานร่วมงานกับทศพลมานานแล้วตั้งแต่ผมเล่นตลกอยู่กับน้าโย่งแล้วแต่ก็ ผมคิดว่า พ่อแก่ให้ผมนะครับตอนนี้ได้มาร่วมงานกับทศพลสมใจผมจริงๆครับและก็ทุกอย่างก็ดีครับดีดีมากเลยขอบคุณสำหรับการเอื้อเฟื้อของทศพลด้วยพูดจากใจจริงครับผม
เป็นไงบ้างครับ
เชิญครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวตามส่งศิลปินก่อนโอ้โห
ครับ
เชิญเลยครับทศพล
ขอบคุณมากครับผม
เกือบสามชั่วโมงนะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นยังไงมันเป็นยังไงอะ
เทไหมล่ะ แต่ละงานเป็นไง
โอ้โหสโลว์เลยนะเขาเรียกว่าสโลว์เลยอะ
ครับครับก็คือมันเป็นพิธีกรรมพิธีการ
มันขาดขั้นตอนกระบวนการอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
มันเป็น ไม่ได้ครับ
อะไรสำคัญสุดในขั้นตอนกระบวนการนี้ครับ
ก็คือทุกอย่างมีความสำคัญหมด
อ่า
ใช่แต่ละขั้นตอน
ผมเห็นคุณทศพลตั้งใจมากเลยอะ
ทำขวัญนาคก็อย่างนี้แหละครับแล้วก็ต้องเพราะมันเป็นพิธีการมันเป็นพิธีโบราณโบราณแล้ว
อ่า
ก็คือเราจะทำแบบ ลวกๆมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องทำอย่างนี้ผมทุกทุกงานก็จะทำเต็มที่
อ่าเก็ตเลย ไม่ต้องมีงานต่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ทั้งที่เราก็เร่งแต่เราก็ขาดพิธีการไม่ได้
ไม่ได้ครับ
โหสุดยอดเลยอะ
เพราะเวลาเนี่ยเราจะกะไว้เวลาเวลาเนี่ยผมจะสำคัญก็คือประมาณนี้จบประมาณนี้วิ่งรถประมาณนี้มันจะพอดี
ผมสงสัยว่าทำไมเราถึงเราถึงเลือกแบบมีกีตาร์ผมมีเบสมีอะไรด้วย
ก็คือมันเป็นทีมงานก็คือว่าถ้าเกิดว่าปี่พาทย์อย่างเดียวมันก็จะจะไม่ค่อยกระหึ่มสักเท่าไหร่
ไม่แน่น
ไม่แน่นมีเบสมันก็จะดูดู
โอ้โห
แน่นขึ้นไปหน่อย
โอ้โหโอ้โห
แต่วันนี้รู้สึกว่าเครื่องเสียงมันมันของผมมันจะมันจะไม่ค่อยดีมันเพิ่งเริ่มจะเสียมาเมื่อวานกับวันนี้สองวันเนี่ยธรรมดามันปรับของผมไม่ได้ไงวันนี้ปรับไม่ได้ก็เลยปรับรวมมันก็เลยภาพก็เลยฟุ้งๆเสียงมันจะฟุ้งๆเครื่องเสียงของผม
เครื่องเสียงนี่คือเราทำเองทั้งหมด ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้างานเลยอะมาตั้งแต่ปรับเครื่องเสียงจัดเตรียมทุกอย่างบอกพ่อนาคแม่นาคทำยังไงลงทั้งตัวนาคด้วย
ครับ
สุดยอดเดี๋ยวไปงานต่อที่ไหนครับ
รังสิต
รังสิต
อ่าใช่ป่ะตรงบางขันนะ
มีเวลากี่ชั่วโมงครับในการเดินทาง
จากตรงนี้ประมาณวิ่งไปประมาณชั่วโมงครึ่งไม่เกินสองชั่วโมง
ต้องรีบไปถึงตรงโน้นใช่ไหมครับเพราะว่างานต่อ
ใช่ คือห้าโมงเย็นต้องถึงนู่นประมาณห้าโมงกว่าๆหน่อยได้
ชั่วโมง ชั่วโมงสามสิบห้านาทีขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปอีกคันนึง
เชิญครับเชิญครับ
ไปไปเดี๋ยวพี่ท่านตื่นเต้นแทนสุดยอดรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ครับขอบคุณมากครับแม่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้โหมาส่งถึงที่เลยขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด คุณพ่อแม่มาส่ง พ่อแม่เติมเต็มไหมครับเติมเต็มไหมครับคุณทศพลมาเติมเต็มไหมครับ โอ้สุดยอดไหมครับ งั้นขอสามนิ้ว ไอ้ยาโอ้ยแม่แม่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับจ้าจ้า
งานทำขวัญนาคงานแรกก็จบลงไปเรียบร้อย ตอนนี้ต้องรีบเดินทางไปงานที่สองกันต่อครับ ซึ่งงานนี้ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่ เพราะเป็นงานทำขวัญนาคหลานชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวนของหมอเสงนี่เองล่ะครับ
คุณผู้ชมครับ ฤดูกาลนี้บ้านเมืองเรามีฤดูฝนฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาว ผมขอตั้งอีกหนึ่งฤดูครับ นี่คือฤดูการบวชครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่พระสงฆ์จะเข้าพรรษาเนี่ยก็จะมีคนหลายคนที่บวชกันเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นงานของคุณทศพลเยอะมากคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเยอะมาก โอกาสที่เราจะใกล้แนบชิดศิลปินคุณทศพล หิมพานต์นั้นยากพอสมควรเลยนะครับเพราะงานก็แน่นมากและที่สำคัญครับ การที่ตรงต่อเวลาคือที่เราคุยกับคุณทศพลว่า การที่จะเป็นแบบนี้ได้เราต้องมีการตรงต่อเวลาให้เกียรติเวลาไปไปงานก่อนเพราะฉะนั้นงานนี้ครับเราจะได้คุยกับคุณทศพล หิมพานต์แน่นอน ไปเราตามไปดีกว่าครับ
ขออัญเชิญเทพพยดาทั้งหลายเจ้า จงมาสู่สโมสรจงมาประชุมช่วย ที่พ่อนาคจะได้บวชเป็นพระภิกษุขอให้พ่อนาคจงตัดบ่วงให้ล่วงโล เสียจากกิเลสมารขอให้ข้ามคันธขอบเขตสิวาโลกกว่าจะพ้นด้วยโอคาสงสารแน่พ่อนาคเอ๋ย
และนี่ก็คืออีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณทศพล
ครับผม
หิมพานต์
ครับผม
คือพี่กิตินั่นเองนะครับ
ครับ
พี่กิติสนิทกันเพราะว่าเป็นญาติกันด้วย
เป็นญาติสนิทกัน คือหมายถึงว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลย
อ่า อืม
พ่อของเขาเป็นลุงของผมเอง คือเป็นพี่ชายของแม่
อืม อืม
ครับผม
แล้วก็เด็กๆก็คุณทศพลเป็นคนยังไงครับ
เขาเป็นคน ทศพลนี่เป็นคนที่ตรงมาก คือพูดอะไรต้องเป็นอันนั้นเลย สัญญาอะไรไว้ต้อง คือต้อง ต้องเป๊ะ จะมาบอกว่าลืมไม่ได้ ต้อง ต้องจำให้ได้ว่าพูดอะไรไว้ แล้วเป็นคนให้อภัยคนเสมอ
อืม
ทำผิดครั้ง สอง ครั้งถือว่าเขาแบบเป็นคนให้อภัยที่แบบหาไม่ได้อะ คนแบบนี้ไม่มีเลยครับ ไม่มีจริง ๆ เขาเป็นคนดีมากเรื่อง เอ่อกับพี่น้องนี่
อืม
เขาทำงานทุกวันนี้เพื่อ เพื่อพี่น้องจริง ๆ
อืมยังไงครับ
ครับ หมายถึงว่าพี่น้องทุกคนก็มีเขาคนเดียวที่เป็นหลัก พูดง่าย ๆ เลยเป็นหลักคนเดียวเลย
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคุณกิติมาจอยกันได้ยังไงครับมาเจอกันได้ยังไง
พอผม หลังจากผมกลับจากเมืองนอก ผมก็ มาร่อนเร่อยู่พักไม่ได้ ไม่รู้จะไปไหน ก็มาเสร็จแล้วเขาก็ชวนมาบอกมาอยู่ด้วยกันดีกว่า ไม่รู้ทำให้ผมขับรถมั่งใหม่ ๆ ผมก็ขับรถไปอะไรไป เดี๋ยวพอรู้จักวิธีการจัดการผมก็เลย เขาก็เลยบอก อ้าว อย่างงั้นก็ ถึงเวลาทำอะไรก็เขาจะบอกเอง
เป็นผู้จัดการ
ครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของทศพลหิมพานต์
ครับผมครับ
หน้านี้งานเยอะไหมครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่ สิบสอง เดือนหน้าเนี่ยไม่มีวันหยุดเลย
ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบสองเดือนหน้า
ไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียว
ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
ไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียว
หลังจากสิบสอง
คือเข้าพรรษาปุ๊บเนี่ย คนจะไม่บวชแล้ว ก็เขาก็ไม่มีใครหา ต่อไปก็จะอาจจะมีการหาไปขึ้นคอนเสิร์ตบ้าง อะไรก็มี มีนิดหน่อยนิดหน่อย
วันหนึ่งกี่งานครับ
เรารับเต็มที่เลยเคยรับ สาม งาน วันหนึ่ง
อันนี้สองงานนี้ก็
ครับ เคยรับ สาม งานครับ
คนเวลาคนโทรเข้ามา
เช้ามาต้องตื่นตีห้า แล้ว
เออ
รีบไปงานที่ หนึ่ง ก่อน ประมาณ เจ็ดโมงต้องรีบทำแล้ว เพราะงานแต่ละงานครับ
ทำขวัญเนี่ยนะ
แต่ละงานไม่ ต้อง ต้อง ต้องทำให้อยู่ในจำกัดเวลาเลย ไม่เกิน สองชั่วโมงครึ่ง
ต้องใช้เวลาสุดๆเออ
ครับเพราะต้องเผื่อ เผื่อเวลาวิ่งไปงานที่ สอง ที่ สาม อีก
อืม
ครับ
แล้วบางทีวิ่งข้ามจังหวัดด้วย
ข้ามครับ ข้าม
จากวันอย่างเช่นวันเนี้ย
ครับ
สุพรรณบุรีรังสิต
ใช่ ใช่ แล้วตอนเขารับงานเขาจะกำหนด เขารู้แล้วว่าเส้นทางจากนู้นมานี่เท่าไร ก็ถึงรับได้ ไม่ได้รับ ไม่ได้รับมั่ว ๆ ว่าเฮ้ย
ไม่ได้สเปซสปะ
ครับ ไม่สะเปะสะปะครับ
วางแผนเรียบร้อยคือไม่ทำให้เสียงานแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่คำไหนคำนั้น
คำนั้นเลย ไม่มีเรื่องผิดนี่ โอกาสผิดนี่แทบไม่มีครับ รับงานแทบไม่มีเลยครับ
จุดเด่นของคุณทศพลในฐานะเป็นนักร้องลูกทุ่งอย่างเงี้ยพี่กิติมองว่ายังไงครับ
ผมว่าจุดเด่นของเขาคือ เขา เขาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากกว่า
ยังไงครับ
อย่างเช่น ลูกคอเขาเนี่ย ผมว่าในชั่วโมงนี้ผม ผมคิดว่าผมไม่ได้ ผมไม่ได้คุยพี่ชายผมนะ แต่ว่าผมคิดว่าไม่มีใครมากินเขาลงช่วงนี้นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ
แล้วอย่างมีงานเยอะแบบเนี้ยมีแบบนาคอยากไหมครับพ่อแม่นาคอยากให้คุณทศพลมาทำขวัญให้มากเลยแต่ไม่ตรงคิวอ่ะมีไหม
ครับ มีมาก มากด้วยแบบเนี้ย <coughs> คือเขาหา
แล้วทำยังไงอ่ะ
สมมุติเขาหาวันที่ วันเนี้ย
มีเลิกมีเลิกมาแล้ว
วันเนี้ยต้องหาให้ได้ แต่พอโทรไปหาทศพลปุ๊บ ทศพลบอกไม่ว่างครับ ผมว่างพรุ่งนี้ครับ เขาก็ต้องไปหาพระใหม่ ดูซิว่าพรุ่งนี้ว่างไหม จะตามทศพล
ย้ายเลิก
คือต้องหาวันว่าง ต้องหาวันว่าง <coughs> ต้องหาวันว่างตามทศพลนะครับ
ไอ้ยะ
ไม่ใช่ว่าวันนี้ได้แล้วโทรไปหาทศพลไม่ได้นะครับ ทศพลไม่ได้ มีเท่าไรก็ไปไม่ได้ครับ
เออ เออ
จ้างกี่ล้านก็ไปไม่ได้ เพราะว่ารับ
เออ
รับตรงนี้ไปแล้ว เราไม่มีการว่าตรงนี้ได้น้อยไปเอาตรงนู้นมากดีกว่าไม่มีไม่มีครับ
ไม่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี